กิลเบอร์โต รามิเรซ หวังใช้ดิมิทรี บิวอลเป็นบันไดไปชกกับคาเนโล เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ดิมิทรี บิวอลได้ทำลายความร้อนแรงของซาอูล อัลวาเรซด้วยการเอาชนะคะแนนไป ทำให้ซาอูล อัลวาเรซต้องพบกับความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่แพ้ให้กับฟลอยด์ เมย์เวเทอร์จูเนียร์เมื่อ เก้า ปีก่อน จากการเปิดเผยของหลายๆฝ่าย การรีแมตช์ไฟต์ดังกล่าว เพื่อให้ซาอูล อัลวาเรซได้แก้มือจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้ซาอูล อัลวาเรซจะชกกับเกนนาดีโกลอฟกินครั้งที่สามก่อน หลังจากนั้นก็จะเดินหน้าจัดไฟต์กับดิมิทรี บิวอลในครั้งที่สอง อย่างไรก็ตาม กิลเบอร์โต รามิเรซ นักชกเพื่อนร่วมชาติของซาอูล อัลวาเรซ ได้ออกมาประกาศว่า เขาจะทำลายแผนการรีแมตช์ของดิมิทรี บิวอลกับซาอูล อัลวาเรซ ในตอนนี้ทาง ดับเบิลยู บี เอ ได้ออกคำสั่งให้ดิมิทรี บิวอลต้องป้องกันแชมป์โลกกับกิลเบอร์โต รามิเรซแล้ว และทางกิลเบอร์โต รามิเรซนั้นมั่นใจว่าเขาจะชนะดิมิทรี บิวอลเพื่อที่จะได้ชกกับซาอูล อัลวาเรซแทน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะไม่หลีกทางให้ใคร ถ้าผมมีโอกาสชิงแชมป์โลกไฟบังคับ โอกาสชิงแชมป์โลกเป็นความฝันที่ผมรอมานาน ผมต้องขอโทษคาเนโล แต่ไฟรีแมตช์กับบิวอลจะไม่เกิดขึ้น เว้นแต่เขาจะยังอยากชกกับดิมิทรี บิวอล หลังจากที่ผมเอาชนะบิวอลแล้ว เขาไม่มีทางเลือก นอกจากชกกับผม กิลเบอร์โต รามิเรซกล่าว สำหรับซาอูล อัลวาเรซนั้นเปิดเผยมาตลอดว่า ไม่อยากชกกับนักชกจากประเทศเม็กซิโก ความต้องการของกิลเบอร์โต รามิเรซที่จะชกกับซาอูล อัลวาเรซนั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยาก แม้ว่ากิลเบอร์โต รามิเรซจะเป็นฝ่ายเอาชนะดิมิทรี บิวอลได้จริงๆ เพราะทางเลือกของซาอูล อัลวาเรซที่ยังคงครองแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทอยู่ในเวลานี้นั้น มีมากกว่าที่กิลเบอร์โต รามิเรซคิดนั่นเอง